หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ จากรังไหมวัตถุดิบที่เหลือจากกระบวนการผลิตเส้นไหมที่อาจดูไร้ค่า แต่ผู้แทนธุรกิจรายนี้ได้นำมาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้เป็นผลิตภัณฑ์สบู่รังไหม ที่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณและช่วยยกระดับให้กับสินค้าชุมชนอีกด้วยครับ
มีความชอบสบู่ handmade มาก ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำเป็น เลยเข้าไปเรียนรู้ที่มูลนิธิสายใจไทย ที่บ้านเราเนี่ยมันมีรังไหมที่ศูนย์หม่อนไหมอะค่ะจำนวนเยอะมาก พี่เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเราเอารังไหมมาผสมในเนื้อสบู่ แล้วทำเป็นสบู่รังไหมขึ้นมาใช้เนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็ลองทำดู
จากข้อมูลงานวิจัยรังไหมพันธุ์ไทยของกรมวิชาการเกษตร ร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติทำให้ทราบว่าแต่ละปีมีรังไหมที่เหลือจากการผลิตเส้นไหมปีละกว่า 300-400 ตัน ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้เองที่ทำให้คุณสุดาลักษณ์คิดว่า ถ้าจะนำวัตถุดิบชนิดนี้มาผลิตเป็นสินค้าในเชิงพาณิชย์ ก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูง พอพูดถึงไหมนะครับ ก็ทำให้คิดถึงไหมหลาย ๆ สายพันธุ์ และคุณสุดาลักษณ์ใช้ไหมสายพันธุ์ไหนมาทำเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกใช้ไหมสายพันธุ์นี้ล่ะครับ
ค่ะ ที่ศูนย์หม่อนไหมที่ชัยภูมินะคะ เราจะเลี้ยงไหมพันธุ์ไทยค่ะ เป็นไหมพันธุ์นางน้อยนะคะเขาวิจัยออกมาแล้วว่ามีโปรตีนธรรมชาติสูงถึง 18 ชนิด มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีประโยชน์ต่อผิว
แล้วพอนำรังไหมมาอยู่ในสบู่แบบนี้ทำให้สบู่มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
โปรตีนธรรมชาติจากรังไหมนะคะ เขาจะซึมออกมาเมื่อโดนความร้อน เราก็เอารังไหมเนี่ยเติมลงไปในเนื้อสบู่ ฉะนั้นเวลาคุณใช้สบู่เนี่ยคุณจะได้โปรตีนธรรมชาติจากรังไหมเลย นอกจากนั้นเรายังเติมทองคำเปลวแท้ 100% นะคะ แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็สมุนไพรไทยอีกหลายตัวค่ะ ที่มีประโยชน์ต่อผิว
สบู่รังไหมแบรนด์นี้ทำตลาดผ่านงานแฟร์ต่างๆ ทำให้เป็นที่รู้จักของลูกค้ามากขึ้น จนมีผู้ที่สนใจรับไปจำหน่ายยังต่างประเทศ
ถ้าพี่จะทำธุรกิจพี่จะต้องทุ่มเทนะคะ แล้วก็ศึกษาอย่างจริงจัง ต้องคิดให้แตกต่าง ทำออกมามันจะได้ไม่เหมือนใครค่ะ
การพัฒนางานวิจัยให้เป็นสินค้าที่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคนั้นไม่ใช่เรื่องยาก หากเราตั้งใจและศึกษาอย่างจริงจังนะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด